ทุกวันนี้มีการแข่งขันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่เราก็อยู่ในการแข่งขันนั้นแล้ว ดังนั้นถ้าในทุกวันนี้เรายังเป็นคนที่ไม่ชอบใฝ่หาความรู้จากการอ่าน การเข้าร่วมสัมมนาต่างๆ หรือกระทั่งการฟัง audiobook ที่เป็นประโยชน์ระหว่างเดินทาง เราก็ควรจะรู้ไว้ว่าจะมีคนอื่นๆที่กำลังทำสิ่งเหล่านี้อยู่เป็นประจำ จึงอยากกระตุ้นให้พวกเราลุกขึ้นมาสร้างนิสัยการเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิตให้เกิดขึ้นกับตัวเอง เพราะนี่เป็นนิสัยสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะทำให้เราก้าวขึ้นไปสู่การเป็นบุคคลระดับแนวหน้า นอกจากนั้น นิสัยนี้จะยังนำมาซึ่งผลพลอยได้อีกหลายอย่าง เช่น เราจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีและคิดบวกได้มากขึ้น มีพลังและความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้น เป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น ทั้งนี้ก็เพราะความรู้และทักษะที่เราได้จากการเป็น lifelong learner นั้น จะช่วยให้เราเห็นโอกาสต่างๆมากขึ้น เข้าใจโลกได้มากขึ้น และตระหนักได้ถึงศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง มีเทคนิคหนึ่งที่สามารถพัฒนานิสัยการเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิตได้ง่ายๆ ก็คืออ่านหนังสือแค่วันละ 30-60 นาที ด้วยอัตรานี้ใน1สัปดาห์เราจะอ่านหนังสือได้ประมาณ1เล่ม แต่อย่าให้คิดได้ไกลกว่านั้น ลองคิดดูว่าถ้าเราทำแบบนี้ได้1ปี เราก็จะสามารถอ่านหนังสือได้กว่า 50 เล่ม ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ให้ลองคิดต่อว่าถ้าเราทำอย่างนี้ได้ต่อเนื่องสัก10ปีล่ะ มันจะเท่ากับเราได้อ่านหนังสือในสิ่งที่เราสนใจมากถึง500 เล่มเลยทีเดียว ถ้าทำได้แบบนั้น เราจะไม่สามารถขึ้นไปเป็นแนวหน้าของสายงานที่เราสนใจได้เลยเหรอ เราจะไม่สามารถเป็นคนที่เชี่ยวชาญที่สุดคนหนึ่งในงานที่เราทำได้เลยเหรอ และสุดท้ายเราจะไม่มีรายได้ที่ดีที่สุดในสายงานนั้นๆได้เลยเหรอ ทั้งหมดนี้เราสามารถเริ่มได้เพียงสละเวลาดูทีวี ฟังวิทยุ หรืออ่านหนังสือพิมพ์ออกไปสักหน่อย เพื่อให้เราได้มีเวลาลงทุนในตัวเอง เพราะมันคือการลงทุนที่จะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากที่สุดตลอดชีวิตที่เหลือของเรา
Fire beneath my feet is burning bright. The way that I've been holding on so tight, with nothing in between.